สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่ จะมาพูดคุย ส่วน EP นี้ก็ ยังไม่มีคำพิพากษาฎีกาใหม่ที่น่าสนใจ แต่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ข่าวประเด็นร้อนในเรื่องของ ทนายปลอมเนาะทนายไก่หมุนเนี่ย ซึ่งก่อน EP เนี่ยผมได้เคยพูดไปแล้วว่า ขั้นตอนในการที่จะ ตรวจสอบทนายความมีอย่างไรบ้างเนาะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเน้นย้ำอีกทีนึงนะ ว่าในการตรวจสอบทนายความที่ท่านจะจ้างเนี่ยนะ ในเบื้องต้นตรวจสอบอย่างไรบ้าง ในเบื้องต้นเลยขอดูใบอนุญาตทนายความเขา เนาะ ขอดูใบอนุญาตทนายความ ซึ่งมันก็จะมีเลขเนี่ยนะ มันก็จะมีเลขใบอนุญาตนะตามเนี้ยอย่างของผมเนี่ยจะมีเลขใบอนุญาต แต่ในของคดีของ ทนายไก่หมุนเนี่ยนะเขาก็มีบัตร ให้กับ ตัว ลูกความได้ดูเนาะแต่ทีนี้วิธีการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อ EP แล้วคือ 1 ก็ควรที่จะ โทรไปสอบถามที่สภาทนายความว่าใบอนุญาตเลขที่นี้ ชื่อนี้ชื่อนี้เป็นทนายความจริงหรือไม่นะ เพื่อความชัวร์เนาะแล้วก็โดยพฤติการของทนายปลอมเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะมีลักษณะในการพูดคุย ที่จะค่อนข้างที่จะรับรองผลงานนะ หรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยวิ่งเต้นคดี ซึ่งมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้เนี่ยนะ โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีเนี้ยโดยบอกว่าเดี๋ยวช่วยดำเนินคดีให้นะแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายในการ วิ่งเต้นคดีผู้ใหญ่ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ว่าจะให้สั่งไม่ฟ้องหรืออะไรในที่มันเป็นคุณกับตัวลูกความนะลูกความก็รู้สึกว่า มันก็น่าจะดีกว่าที่จะไปต้องไปขึ้นศาลเนาะอะไรเงี้ยก็เลยหลงเชื่อ หลงเชื่อก็เลย จ่ายค่าผลตอบแทนตามที่เขาเรียกมานะ พอ ระยะเวลานานขึ้นถามถึงผลการดำเนินคดีว่าเป็นยังไงบ้างก็จะบ่ายเบี่ยงตอนนี้อยู่ในระหว่างติดต่อนู้นติดต่อนี้นะติดต่อท่านนู้นท่านนี้อยู่ซึ่ง ในเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะประมาณเนี่ยมันไม่มีหรอกเพราะว่าเขาเป็นทนายปลอมอ่ะมันก็ไม่ได้ทำงานจริงนะ ซึ่ง มันก็เสียหายนะเสียหายโดยพฤติการเขาจะประมาณเนี่ยส่วนของทนาย ไก่หมุนเนี่ยค่อนข้างที่จะแนบเนียนเพราะเขามี เอกสารมีอะไรมาให้เราดูหมดเนาะ อีกอย่างเขาปลอมถึงขั้นไปว่าความที่ศาลเนี่ยอันเนี้ยมันก็ ถือว่า เป็นการละเมิดอำนาจศาลด้วยนะ มันก็ยากแหละที่จะ ตรวจสอบณตอนนั้นขนาด ศาลยังโดน ไก่หมุนหลอกเลยนะก็โดนหลอกกันหมดอะนะ แต่ในเบื้องต้นผมเชื่อว่าในอนาคตน่าจะมีสภาทนายความน่าจะมีมาตรการในการตรวจสอบ ในเบื้องต้นที่มันสามารถเข้าถึงได้ง่าย เดี๋ยวนี้ทุกคนก็พกมือถือนะพกมือถือกันทุกคน ก็สามารถอาจจะมีแอปพลิเคชันในการที่จะไป กดหมายเลขใบอนุญาตกับเลขบัตรประชาชนตรวจสอบ กดปุ๊บปึ้งเลยขึ้นมาเลยฐานข้อมูลว่า ท่านนี้เป็นทนายความจริงหรือไม่อยู่ในระหว่างถูกพักเพิกถอนใบอนุญาตหรือไม่ ท่านก็จะสามารถตรวจสอบและก็มั่นใจในเบื้องต้นว่า ทนายความที่ท่านจ้างอยู่ในขณะเนี้ยนะเขาเป็นทนายจริงไหมเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมมีเคสหนึ่งนะ อันนั้นทนายจริงแต่รับเงินไปแต่จะไม่ดำเนินการให้กับตัวลูกความเนาะผมก็เลยไปตาม เงินคืนมาให้เขาได้แล้ว อันนี้ก็เสียหายเหมือนกันเป็นทนายจริงแต่ไม่อยากทำงาน ไม่ทำงานให้กับลูกความ ในมุมกลับคนที่ไม่เป็นทนายความ แต่อยากเป็นทนายความ เนาะมันก็แปลกนะคนมีใบอนุญาตแต่กลับไม่ทำงาน แต่คนไม่มีใบอนุญาตกลับทำงาน ดูแล้วมันก็ยังไงอยู่เนาะแต่ด้วยแบบ ระบบกระบวนการของ ทนายความเนี่ยก็จะมีวิชาชีพมีพระราชบัญญัติทนายความซึ่งกว่าจะมาเป็นทนายความก็จะต้องเรียนจบปริญญาตรีในเบื้องต้น ในเบื้องต้นเลยเนี่ย มีใบอนุญาตมีใบ ประกาศนียบัตรปริญญาตรีแล้วก็ไปอบรม ที่สำนักอบรมวิชา ว่าความของสภาทนายความมีแล้วก็ไปสอบใบอนุญาต ทนายความมีอยู่2ประเภท ตั๋ว แบบตั๋วรุ่นเขาเรียกตั๋วรุ่นเนาะก็คือ ตั๋วรุ่นกับตั๋วปีตั๋วรุ่นก็จะมีอยู่2แบบก็คือไปอบรมเสร็จแล้วก็ไปฝึกสำนักงานทนายความ6เดือนแล้วก็มาสอบ ภาคปฏิบัติแต่ส่วนของตั๋วปีเนี่ยจะไม่มีอบรมก็คือคุณไปยื่นขอ ลงทะเบียนไว้ว่าจะฝึกอบรมทนายความประเภท1ปีก็จะไปฝึกที่สำนักงานทนายเนี่ย1ปีพอถึงเวลาก็มาแจ้ง ที่สภาทนายความขอสอบ ใบอนุญาตทนายความประเภท1ปีซึ่ง เลเวลข้อสอบเนี่ยมันก็จะต่างกันมันจะยาก ความยากง่ายต่างกันนะ แต่ในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้การขอใบอนุญาตทนายความเนาะซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับการที่ จะต้องจบนิติบัณฑิตนะ คนที่จบนิติบัณฑิตไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตว่าความก็ได้นะแต่คนที่จะเป็นทนายความต้อง มีใบอนุญาตว่าความนะ ซึ่งบางคนจบนิติบัณฑิตจะไม่มีใบอนุญาตว่าความก็ได้เพราะเขาไม่ได้เป็นทนายความเขาอาจจะทำงานราชการอะไรของเขาก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดเขาจะมาเป็นทนายความเขาก็ต้องไปสอบใบอนุญาตทนายความนะ อันนี้มันก็จะต่างกันนิดหนึ่ง ซึ่งในเบื้องต้นที่ผมแนะนำก็คือ 1 ตรวจสอบ ใบอนุญาตเลขที่ทนายความ พอได้ใบอนุญาตเลขที่ทนายความแล้วก็เพื่อความชัวร์โทรไปสอบถามที่สภาทนายความเลย นะ จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยเนาะส่วน EP นี้ก็สั้นๆเนาะเพราะผมถือว่าเป็นประเด็นร้อนในวงการวิชาชีพทนายความนะ สำหรับ EP นี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปหน้าต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ